ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ วัดเขาสมอคอน ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แนวทางพระราชดำริต่างๆ ตามรอยเบื้องยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนำประชาชนจิตอาสา กล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 3 ครั้ง จากนั้นได้ร่วมกันทำความสะอาด และปรับภูมิทัศน์โดยรอบของวัดเขาสมอคอน พร้อมทั้งร่วมกันกับคณะหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนจิตอาสา ปลูกต้นไม้บริเวณวัดเขาสมอคอนอีกด้วย